ได้แค่นี้แหละดูท่าทางละ
ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพ
หนูชอบหอมมากเลยพี่โอ
อะไรหัวเราะอะไรกัน เห็นผมเป็นคนตลกไง
เขาคิดถึงท่านไงคะ
นะ
เขาคิดถึงท่าน
ชอบหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า
แล้วถ้าไม่ชอบอะคะ
อะไรนักหนาวะเฮ้ย
เนี่ยนายกครับนายกครับไปนนเขาเรียก
เขาบ่นอะไรเขาบ่นอะไรงงงิงงงงิงอ่ะ
เขาบอกว่าเสียงท่านเหมือนใครในเมืองไทยจำได้ไหม
ทำไมแล้วผมยังไงเหมือนแล้วมึงไม่เหมือนแล้วยังไง บ่นกันจัง หมูแพงหมูแพง
เอาหมูแพงก็ทำยังไงอะคะ
บ่นกันที่ผายไปวอดอะไร
เอางี้หมูแพงก็ทำยังไงเนี่ยคนไทยอะ
หมูแพงก็แดกอย่างอื่นดิ อะไรวะ คนละครึ่งอ่ะใช้เปล่า
ใช้ไม่เป็นนะคะท่าน
คนละครึ่งอ่ะมีเปล่า
มีหรือเปล่า
หมดไปแล้วจ้ะ
หมดไปแล้วรอบนี้มาใหม่ไหม
ก็มาไม่มาทำไมอะไรต้องรอแต่ผมเหรอหรือยังไง
อ้าวก็รอท่านอนุมัตินะเจ้าค่ะ
นะก็จริงไงบัตรคนจนก็มีแล้วไง
โอ้
ใช้เด็กบัตรคนจนเดี๋ยวปีหน้านะปีหน้า เดี๋ยวจะแจกบัตรขอทานกัน ให้พี่น้องประชาชนขอทานกันคนละสะพานลอย นะ
มันจะนั่งกันหมดเหรอครับท่านมันเยอะนะ
หนึ่งสะพานลอยหนึ่งผลิตภัณฑ์นะ
เฮียเขามีแต่หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มึงเอามาจากไหนเนี่ย เฮียนายกสนใจไหมเนี่ย มั่วไปหมด พูดไปเรื่อย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูต้องไปตัดขา